I picture something is beautiful. It's full of life and it is all
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เออตอนนี้คือเขาสามมุกนะครับเห็นสังเกตว่ามีลิงอยู่ด้วยนะครับ
Makes me
<laughs> ลิงพูดได้ไหม
ลิงร้อง วันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์เอ่อชาวชลบุรี ว่าเขามีสาวในใจอะสเปคแบบไหน ครับผม
And the joy it brings, it makes me feel good. And when I feel good,
อากาศ ที่นี่เย็นมากนะครับ
I sing.
เย็นลมแรง
And the joy it brings. Come on along, I know you really wanna feel our song. We've got some life to bring. We've got some
สวัสดีครับ ครับอ๋อนี่นี่มามาเที่ยวเหรอครับ
ครับผมมาเที่ยว อันนี้อะไรอะไร
เออวันนี้ อ๋อเรามา เอ่อ topic เรื่อง เอ่อชอบผู้หญิงแบบไหน
โห
เออหนักใจกันหน่อยแล้วกันเดี๋ยวสาวๆดูเขาจะได้รู้ว่าต้องทำตัวแบบไหน
สำหรับผมฮะแบบไหนก็ได้ ก็หมดแล้วครับ
โอ้แรงนะครับคนนี้โอเคครับงานงาน
ชิ ว
Come on along, I know you really wanna feel
วันนี้นะครับเราถาม ถามแล้วว่าชื่อบิ๊กนะครับ อยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ
สาธิตเกษตรครับ
อ๋อครับ <laughs> อันนี้เกษตรครับผม
แม่งเสี่ยวมากเลยอะเดี๋ยว <laughs> เสี่ยวแม่งเซอร์
เสี่ยวเหรอ
ใครเลย
มึงอะ
มึงเซอร์อะ
จริงเลย
เออ
เออ มึงชอบผู้หญิงแบบไหนวะ
<laughs>
เออก็ชอบผู้หญิงเซอร์เซอร์ครับชอบชอบผู้หญิงเซอร์เซอร์ครับก็ไม่ต้องอะไรมากก็เซอร์เซอร์ก็
แบบนุ่นไงนุ่นน่ะนุ่นน่ะ
อ๋อคือว่าเป็นไม่เวอร์ไม่ติดหรูเกินไป
พอแล้ว ไม่ไม่ติดหรูไม่ชอบผู้หญิงหรูครับ
อ๋อชอบสบายๆนะครับ
อวบอวบอวบขาวๆตัวเล็กๆอะ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วโอเค
<laughs> เอาละ
Come on along, I know you really wanna feel our song.
เริ่มเลย
We've got some life to
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวโทรศัพท์เอาเอามาครับ
ครับ เออชื่ออะไรครับผม
ชื่อโซ่ครับ
อ๋อ นี่มาจากคุณบิ๊กป่ะครับ ที่เดียวกัน
อ๋อเปล่าครับ
สายเกษตร อ๋อ ไม่ใช่
เรียนอยู่เอแบคครับ
โอเคครับ นี่เด็กเอแบบครับอ๋อเรียนสาขาอะไรครับ
หน้าแม่ง
บี บี เอ
ครับผม
โอเคครับผม เด็กบริหารนะครับผม
จริงนะเนี่ยบริหารนะ
เออเออชอบผู้หญิงสไตล์แบบไหนครับผม
อ๋อ
ก็จริงๆก็ไม่ค่อยเลือกอะครับ
อ๋อ ไม่ค่อยเลือก
ก็
น้องนายอะ
ตัวเล็กๆครับตัวเล็กๆหุ่นดีๆหน่อย
ชอบตัวเล็กเอานายอ่ะนายอ่ะ
ผมยาวๆอึมๆหน่อยก็ดี
อึมอึมอะอึมอึม
อ๋อ คือแบบไม่มีสเปคแต่ว่าแบบชอบคนไหนก็ชอบ แบบรู้สึกว่าชอบก็ชอบใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
ชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรมีชื่อไหม
ครับ
จริงหน้าตาก็ไม่ค่อยเกี่ยวอะ
มีชื่อ
สี่สามสาม
เน้นจิตใจ
อ๋อ แบบเราดูคนที่ใจนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเป็นคนที่คือคนที่มองคนที่ภายในไม่ได้มองที่ภายนอกนะครับผม
โอ้โหแต่ที่มันพูดมานี่แม่งเป๊ะว่ะ
ตรงปุ้มใช่ไหมครับ
ลืม
โอเคครับผมก็ โอเคครับ
Simbora! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein?
D J Emerson Mix, de Ibiá, Minas Gerais.